อีกประการหนึ่ง ที่มักมีเสมอในวงปฏิบัติ คือเวลาจิตเป็นสมาธิ ย่อมมีความสงบมั่นคง ไม่วอกแวก คลอนแคลน ไปกับโลก ใจมักมีโวหารปฏิภาณเป็นพิเศษ ทำให้ผู้ปฏิบัติลืมตัวได้ง่าย อาจสำคัญตนว่าเก่งขึ้นได้ ทั้งที่ยังไม่เก่ง เป็นเพียงจะเริ่มเก่ง ถ้าพยายามทำความเพียร ไม่ลืมตัวเสียก่อน แต่นักปฏิบัติมักลืมตัวตอนนี้มากกว่าตอนอื่นๆ เพราะไม่เคยประสบมาในชีวิต และเป็นก้าวแรกแห่งความดี ความสงบสุขทางใจ ความมั่นคงของใจที่ผู้ปฏิบัติพึงได้รับ จึงทำให้ตื่นเต้นลืมตนไปได้ ถ้าไม่มีผู้ใดเตือน ก็อาจจะทะนงตัวแบบนักธรรมไปได้ โดยทะนงตัวว่าเป็นธรรมะเกิด โวหารแตกฉาน เทศปฏิภาณก็ได้ ต่อไปอาจเข้าใจว่าตัวเองเทศเก่ง ธรรมะก็แตกฉานภายในใจ พูดเท่าไหร่ ธรรมะยิ่งไหลออกมาเหมือนน้ำเหมือนท่า ไม่อัดไม่อั้น เลยทำให้เพลิดเพลินกับการพูด พูดไม่หยุดไม่หย่อน จนกว่าจะรู้สึกตัว เวลาก็ปาเข้าไปหลายชั่วโมง ในการพูดหรือการเทศแต่ละครั้ง การติดต่อกับผู้คน ไม่รู้เวล่ำเวลา ไม่รู้เวลาควรไม่ควร พูดไม่รู้จักจบ เหมือนกับการเทศไม่มีเอวัง ธรรมะมีเท่าไหร่ก็ขุดออกมาพูดหมด เทศจนหมดเปลือก ใครมาหาโดยไม่ทราบว่าเขามีอะไร มาเพื่ออะไร มีแต่จะแจกจ่ายธรรมเป็นอย่างนั้น แจกอย่างไม่อั้น ไม่เสียดาย ไม่ประหยัด ธรรมในใจแม้จะมีน้อย แต่ก็ชอบจ่ายให้มากอย่างสมใจ จ่ายไปจ่ายไป โดยไม่มีการบำรุงรักษา ด้วยความเพียรอันเป็นดั่งทำนบกั้นภายในใจ ไม่รั่วไหล แต่การทำลายด้วยความไม่รู้จักประมาณ แม้แต่น้ำในมหาสมุทรก็ยังลดลงได้ ใจที่ไม่รับการเหลียวแล ทางความเพียรและประหยัดด้วยเวลา ก็มีทางเสื่อมลงได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้น จิตที่จ่ายมากแต่ขาดการบำเพ็ญติดต่อ ก็ย่อมมีความเสื่อมถอย ลงทุกทีทุกทีจนไม่เหลืออยู่ภายในใจเลย สุดท้ายก็เหลือแต่ความฟุ้งซ่าน รำคาญเต็มดวงใจ เอาไว้ไม่อยู่ นำลงสู่ความไม่สงบ ไม่เหมือนดังที่เคยเป็นมา ใจเปลี่ยนจากความสงบเย็น กลายเป็นฟุ้มเฟ้อเห่อคะนอง และร้อนรุ่มกุ้มใจ ยืนเดินนั่งนอนท่าใด ก็มีแต่ไฟเผาใจหาความสุขสงบเย็นไม่ได้ เมื่อไม่มีทางออก ก็คิดออกทางเปลวไฟ อันเป็นทางซ้ำเติม ลงอีกโดยไม่รู้ตัวว่า ก็เมื่อมีแต่ความร้อนรน กระวนกระวายอยู่ตลอดเวลาเช่นนี้ จะอยู่ไปทำไมให้หนักศาสนาเล่า สึกเสียดีกว่า อยู่ไปก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไร เลยต้องสึกเสีย เพื่อหายห่วงต่ออารมณ์อาวรณ์ดังนี้ ความคิดที่ไม่เป็นมงคล ทั้งขณะที่กำลังเป็นนักบวชอยู่แล้ว แม้สึกออกไป ก็ไม่เป็นมงคลด้วย ความคิดชนิดนั้น คือ แม้สึกออกไป ก็ไม่ดีอยู่ตามเคย และไม่เป็นประโยชน์อยู่ตามเดิม เวลาสึกออกไป ว่าจะทำให้ศาสนาเบาหรือไม่เบา คงเป็นศาสนาและความจริงอยู่เท่าเดิม สรุปแล้ว ผู้ไม่ดีก็คือตัว ไม่เกิดประโยชน์ก็คือตัว ความหนักอก เพราะใจทำผิดก็คือตัว เรื่องนี้พอสอนให้รู้ว่า ไม่ว่าสมบัติใดๆ ถ้ามีแต่จับจ่ายใช้สอยอย่างเดียว ไม่มีการเก็บรักษา ก็ย่อมเสื่อมโทรมและชิบหายไปได้ ทำนอง ใจที่ปล่อยไปตามยถากรรม ผลก็คือความเดือดร้อน ที่ตนเองต้องรับในทุกสถานที่ตลอดกาลทุกเมื่อ เพราะความผิดถูกชั่วดีมิใช่ทายาทของผู้ใด แต่เป็นของผู้ที่ทำไว้โดยเฉพาะเท่านั้น จึงพึงรับแต่เพียงผู้เดียว ท่านจึงสอนให้ระวังรักษาตัวเองด้วยดี ไม่ปล่อยปละละเลยไปตามอารมณ์อาวรณ์ เวลาผลไม่ดี แสดงตัวแล้วลำบากมาก เพราะผลนี้หนักกว่าภูเขา ทั้งร้อยลูกเป็นไหนๆ ปราชญ์ท่านจึงกลัวกัน และสั่งสอนกันให้กลัวในความชั่วตลอดมา จนปัจจุบันทุกวันนี้ เนื่องจากท่านทราบผลดีและผลชั่วว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง ด้วยเหตุผลดังกล่าวมานี้ ที่พระธุดงค์นับแต่พระผู้ใหญ่ลงมาจนถึงผู้น้อย ท่านทราบภูมิจิตของกันและกัน โดยไม่ต้องมีญาณหยั่งทราบทางภายใน เพราะการสนทนาธรรมในวงพระกรรมฐาน ท่านถือเป็นสำคัญ และเป็นอยู่เสมอมิได้ขาด โดยถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยน ความรู้ ความคิดของกันและกัน และเป็นสัมโมทนียกถา เครื่องรื่นเริงในธรรม ที่ต่างได้ปฏิบัติและรู้เห็นมา มีโอกาสก็สนทนากัน ตามแต่ท่านผู้ใดมีความรู้หยาบละเอียดประการใด เวลาท่านสนทนากัน เรามีโอกาสทราบได้ในเวลานั้น ยิ่งเป็นครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ สนทนากันด้วยแล้ว ก็ยิ่งน่าฟังมาก ธรรมท่านมีแต่ชั้นสูงสูง ฟังแล้วอัศจรรย์ อยากเอาหัวมุดลงดินในขณะนั้น ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ และละอายในความสามารถวาสนาของตน ที่ต่ำต้อยด้อยสติปัญญา ไม่สามารถรู้เห็นได้อย่างท่าน ขณะฟังท่านสนทนากัน ทั้งไพเราะจับใจ ทั้งอัศจรรย์ ทั้งอยากรู้อยากเห็น อยากเห็นแบบท่านใจจะขาด แต่สติปัญญาที่จะช่วยให้รู้เห็น อย่างท่านไม่ทราบว่าไปจมอยู่ที่ไหน คิดหาก็ไม่พบ ค้นหาก็ไม่เจอ มันมืดมิดปิดบังไปเสียหมด ประการหนึ่ง จะไม่ปรากฏอะไรขึ้นมา ให้ได้ชมพอเป็นขวัญกำลังใจบ้าง ตลอดชีวิตลมหายใจ คงจะตายกับซากแห่งความโง่เขลาไปเปล่าๆ มองดูหมู่เพื่อนที่นั่งฟังอยู่ด้วยกัน ที่สง่างามไปด้วยความสงบ ราวกับจะบิน สิ้นกิเลสไปเสียหมด ทิ้งเราไว้ ผู้ไม่เป็นท่าอันหาสติปัญญา เครื่องเปื้องตนมิได้ ให้ตายจมอยู่กับวัฏฏะเพียงคนเดียว ยิ่งคิดก็ยิ่งคับแค้นแน่นหัวอก ใจสะทกสะท้าน เหมือนถูกทอดทิ้งอยู่ในป่าเปลี่ยวคนเดียว เวลาเลิกจากธรรมสภา ก็แอบไปไต่ถามหมู่เพื่อนว่า ฟังธรรมสภากัจฉาแล้ว ใจท่านเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับผมเอง แทบอกจะแตกตายอยู่ในที่นั้นเสียแล้ว ด้วยความอัศจรรย์ในธรรมะที่ท่านสนทนากัน เวลากลับมามองดูตัวเอง ก็เป็นเหมือนกา ตัวจับภูเขาทองเราดีๆนี่เอง คิดแล้วอยากมุดดินหนีเสียสิ้นซากไปเสีย คิดว่าคงจะเบาพระศาสนา ไม่หนักอึ้งไปด้วยความอาภัพอาวาสนา ที่ทำการกดท่วงอยู่ตลอดมา ดังที่เป็นอยู่ในเวลานี้ ส่วนท่านและหมู่คณะที่ได้ยินได้ฟังด้วยกัน มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง กรุณาเล่าให้ผมฟังตามความจริง เพื่อเป็นธรรมคติ พอมีลมหายใจสืบต่อไป ไม่อัดอั้นตันอุรา เหมือนใจจะขาดอยู่เวลานี้บ้าง ท่านองค์ใดพูดขึ้น ส่วนมากมักมีลักษณะเดียวกัน เพราะต่างองค์ก็มีความกระยินในธรรมมาก แล้วหวนมามองดูตัว ก็อยากจะเป็นดังท่าน แต่เมื่อเหตุปัจจัยยังไม่สามารถเป็นไปได้ ก็เกิดความเสียใจขึ้นมา ผลจึงแสดงความทุกข์ในลักษณะต่างๆ ให้ปรากฏ พอได้ทราบจากหมู่คณะที่กำลังรับรองการอบรมศึกษา เล่าให้ฟัง ก็พอมีลมหายใจคืนมาบ้าง และตั้งหน้าปฏิบัติตนต่อไป ไม่เกิดความเดือดร้อน กลัวจะไม่ได้ ไม่ถึงต่างๆ อันเป็นการเบียดเบียนตน โดยใช้เหตุ ที่พูดผ่านมาว่า พระธุดงค์บางท่าน กล้าสละชีวิต ไปนั่งอยู่ในที่ทำเลเสือ เที่ยวไปมาหากินในเวลาค่ำคืนบ้าง บางท่านกล้าเที่ยวเดินหาเสือบนภูเขาในเวลาค่ำคืนบ้าง อาจทำให้เกิดความสงสัย และไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ เพราะเป็นสิ่งที่น่าคิดว่าท่านจะนั่ง หรือจะเดินหาเสือเพื่อประโยชน์อะไรกันหนา เพียงนั่งอยู่กับบริเวณที่พัก ถ้าเป็นคนนิสัยขี้กลัวอยู่แล้ว ก็พอจะเกิดความกลัว จนแทบจะไม่มีลมหายใจก็ได้ แต่ทำไมจึงต้องใช้วิธีโลดโผนเลยสามัญธรรมดาไปถึงขนาดนั้น ถ้าไม่ใช่พระที่อาจจะขาดสติอยู่บ้าง คงไม่ทำกันดังนี้ ความจริงก็ควรจะเป็นอย่างนั้น แต่เรื่องบางเรื่องที่ท่านเคยดำเนินมากลับเป็นอย่างนี้ คือความกลัวที่เกิดขึ้นอยู่ในบริเวณ ท่านก็ใช้อุบายแก้ไขเช่นเดียวกับที่ไปนั่งและไปเดินหาเสืออยู่บนภูเขา แต่ความกลัวที่เกิดขึ้นตามลำพังดังที่เกิดขึ้นในขณะนั่งอยู่บริเวณที่พักของตนเป็นอย่างหนึ่ง ท่านก็ใช้อุบายแก้ไข จนความกลัวนั้นหายไปได้ แต่ความกลัวที่ท่านกำลังแสวงหาโดยวิธีต่างๆ มีหาโดยการไปนั่งภาวนาอยู่บนหินดาดหลังเขาบ้าง หาด้วยการเดินหาเสือบนหลังเขาบ้าง เป็นความกลัวที่โลดโผนรุนแรงยิ่งกว่าความกลัวที่เกิดขึ้นโดยลำพังมาก ถ้าไม่ใช่อุบายให้ทันกัน ก็น่ากลัวเป็นบ้าไปได้ ขณะพบกับเสือเข้าจริงๆ ฉะนั้นวิธีระงับจึงต้องใช้อุบายต่างกันมาก ความกลัวนั้นหายไปได้ด้วยกุศโลบายของแต่ละท่านที่จะหาอุบายฝึกทรมานตนเป็นรายๆไป แต่การฝึกจิตดวงกำลังกลัวถึงขนาดให้หายพยศลงได้ ด้วยอุบายที่ทันสมัยนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก แม้ผลที่ปรากฏขึ้นในขณะจิตยอมจำนนต่อสติปัญญาเป็นความอัศจรรย์เกินคาด คือใจกลับเกิดความกล้าหาญขึ้นมา ขณะที่ความกลัวดับลงไป ด้วยอุบายที่ทันกัน หลังจากนั้น จิตสงบเต็มที่ปราศจากความกลัว ความหวาดกลัวใดๆ 1. จิตถอนขึ้นมา ก็ทรงความกล้าหาญไว้ ไม่กลับไปกลัว 1. เป็นพยานหลักฐานในใจได้อย่างมั่นคงว่า จิตเป็นสิ่งที่ทรมานให้หายพยศได้ อย่างเห็นเป็นประจักษ์ ด้วยเหตุการณ์ต่างๆเป็นเครื่องสนับสนุน มีความกลัวเป็นต้น 1. มีความพอใจที่จะทรมานตนด้วยวิธีนั้นหรือวิธีอื่นๆ ด้วยความถนัดใจ ไม่พรั่งพรึงต่อความตาย 1. แม้การทรมานตนด้วยวิธีอื่นๆ ก็โปรดทราบว่าท่านทำด้วยความมั่นใจ ที่เคยได้รับผลมาแล้ว มีแต่จะเร่งความเพียร ความเจริญก้าวหน้าของจิตของธรรมภายในใจต่อไป จนถึงจุดที่หมายตามใจหวังเท่านั้น ดังนั้น การฝึกทรมานใจหรือทรมานตนของพระธุดงค์จึงมีวิธีต่างๆกันไปตามจริตนิสัย แต่โดยมาก วิธีที่ท่านทำนั้นเป็นสิ่งที่ท่านเคยได้รับผลมาแล้ว จึงจำต้องพยายามในวิธีนั้นมากกว่าวิธีอื่นเรื่อยๆไป จริตของเรานั้นไม่เหมือนกัน บางรายเกิดความกลัวขึ้นมา จิตเลยไม่มีสติรั้งตัว กลายเป็นคนหมดสติไปเลย ไม่ว่าจะกลัวอะไรก็ตาม เป็นลักษณะเดียวกันทั้งนั้น จริตชนิดนี้ ไม่สมควรที่จะพาทรมานตัวด้วยสิ่งน่ากลัว อาจเป็นบ้าเสียคนไปได้ คำว่าทรมานจะต้องขึ้นอยู่กับจริตของแต่ละราย จึงไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าที่ควร แต่การกล่าวทั้งนี้ไม่ได้กล่าวเพื่อให้เกิดความอ่อนแอแก่ท่านนักปฏิบัติทั้งหลาย กล่าวเพื่อความเหมาะสมที่จะให้ได้รับประโยชน์ ตามควรแก่ภาวะของตนต่างหาก บางท่านเมื่ออ่านพบเข้าก็อาจคิดไปว่า อะไรที่เห็นว่ายากลำบาก อย่าฝืนใจเลย ก็เหมาเอาเสียว่าไม่ใช่จริตของตัว ไปทำอย่างนั้น จริตของตัวต้องอยู่สบาย ไม่ต้องมีความหวาดกลัว ความกลัวต่างๆมาสัมผัสใจ อยู่ไปกินไป นอนไปอย่างสบายดีต่างหาก เหมาะสมกับจริตของตัว ซึ่งชอบสบาย แต่ควรคิดว่าพระพุทธเจ้าองค์เอก และพระอรหันต์ที่เป็นสรณะของโลก ตรัสรู้และบรรลุธรรมได้ ด้วยการฝึกทรมานมากกว่าวิธีอื่นๆ ที่คนขี้เกียจ ความอ่อนแอ เห็นว่าดี และไม่เคยมีใครบรรลุธรรม ด้วยการอยู่ไปกินไป นอนไปตามใจชอบ ไม่มีการฝืนจิตทรมานใจบ้างเลย ที่นำวิธีทรมานอย่างเผ็ดร้อนของท่านมาลง ก็ด้วยเห็นว่ากิเลสของคนเรามักกลัวแต่อำนาจบังคับ ทรมานมากกว่าปล่อยตามใจ ถ้าใช้อำนาจบังคับบ้าง ก็ย่อมหมอบเสียนิดหนึ่ง พอได้ลืมตาหายใจ ถ้าอนุโลมไปตามบ้าง ก็ได้ใจกำเริบใหญ่ จำต้องใช้วิธีทรมานอย่าง เพื่อกิเลสกลัวบ้าง พอเย็นใจ ท่านที่ต้องการเห็นความหมอบราบของกิเลสประจักษ์ใจ ก็นำเอาวิธีเผ็ดร้อนนี้ไปใช้ เป็นเครื่องมือฝึกทรมาน ให้เหมาะสมกับจริตของตัว ย่อมมีทางผ่านพ้นไปได้ เป็นพักๆ หากล้างกิเลสไปได้ เป็นตอนๆ บั่นทอนทุกข์ เครื่องทรมานใจลงได้เป็นทอดๆ จนถึงที่ปลอดภัย อันเป็นแดนเกษมเปรมใจ ด้วยวิธีนี้เป็นเครื่องสนับสนุน ท่านที่เคยได้รับผลจากการทรมาน ด้วยวิธีเผ็ดร้อน ท่านได้จริงๆ เห็นประจักษ์ใจคือ จิตต้องทรมานแบบนี้นั้น โดยมากเป็นจิตที่ผาดโผน ประจำนิสัย ชอบเอาจริงเอาจัง ไม่ละเหละ ว่าสู้ก็สู้จริงๆ ว่าตายก็ตายจริงๆ เป็นไม่ถอย เวลาจะทรมานความกลัว ท่านก็หาที่ทรมานจริงๆ เช่นเอาเสือเป็นครูช่วยในการทรมาน หาสถานที่เห็นว่ากลัวมากเท่าไหร่ ท่านยิ่งมุ่งหน้าไปสู่ที่นั่น และฝึกกันอย่างจริงจัง เอาเป็นเอาตายจริงๆ แม้ตายในขณะนั้น ท่านก็ขอยอม ขอแต่ได้เห็นความกลัวไปเพราะอำนาจสติปัญญาเป็นเครื่องฝึก ท่านยอมทั้งนั้น มิเช่นนั้น ท่านจะฝืนใจดวงกำลังกลัวไปอยู่ในที่กลัวๆนั้นไม่ได้ แต่ท่านก็ฝืนได้ จนได้เห็นฤทธิ์ของความกลัวที่สู้ฤทธิ์ของธรรมไม่ไหว แล้วสลายตัวไปต่อหน้าต่อตา ความกล้าหาญปรากฏขึ้นแทนที่อย่างประจักษ์ใจ ซึ่งเป็นพยานแห่งการฝึกด้วยวิธีนั้น